โอ้โห น้อยใจเลยเสียงมีแค่นี้เองเหรอ เอาแบตหมดแล้วเหรอฮะ เหงาหัวใจจนอาจจะหนาวข้างกายรู้สึกปวดร้าวจนต้องคิดล่องลอยออกไปแสนไกล พอเวลามันเกินกลางคืนที่ไรใจที่มีแต่เงาก็เหงามากมายเธอเธอเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่าให้เธอได้รู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอโอ้เงา ที่ใจจนอาจจะท้อมืดเกินจนเปลี่ยวอยากขอ อยากจะขอให้ช่วยปล่อยไฟ ขึ้นมามีมั้ยเนี่ย มีแค่นี้เหรอ เขาห้ามเอาป้ายไฟเข้าเหรอ เธอเธอเคยรู้สึกแบบนี้ได้โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันใครร้องได้ช่วยกันร้องใหม่ลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า นี่ก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอ เฮ้ เฮ้วันนี้เหนื่อยกันมาตั้งแต่เช้านะฮะก็ไม่อยากจะรบกวนทุกคนมากนะฮะเอาเป็นว่าค่อยๆสบายๆไปก่อนใครอยากหลับหลับได้ เราไม่โกรธกันแต่เราจะจำไว้ แต่ก็จะรู้ว่าฉันนั้นโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค ผ่านมันไปผ่านมันไป ปลดปล่อยความเหงาช้าช้าสูดลมหายใจเข้าไปเข้าไปเอาเธอก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอโอ้ อย่างที่บอกครับอยากหลับหลับได้นะฮะ วันนี้เราเปิดโอกาสให้คุณได้ทำเต็มที่อยากทำอะไรทำนะครับแล้ววันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่า ทุกคนละเมิดกฎหมดนะฮะ เขาห้ามเอามือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับแต่วันนี้ก็ได้นะ วันนี้ไม่ไม่ซีเรียสนะครับ ผมไม่ถือผมไม่หยิงนะฮะ หลังๆนี่คือนั่งเล่น iPad หน้าหน้าหน้าบิงมากพี่ ชัดเจนมากเลยนะฮะ วันนี้นี่อยากให้ทุกคนใครที่เคยได้ยินเพลงที่ผมร้องเนี่ย กระซิบมาก็ได้นะ ไม่ต้องร้องดัง เพราะในโรงหนังมันมันค่อนข้างก้อง กระซิบเบาๆ ถ้าเกิดใครใครกระซิบถูกใจผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเดินไปแจกของรางวัลให้นะครับ วันนี้นะครับเป็นของรางวัลพิเศษนะครับ เป็นอ่าโทษนะพี่ เป็นกล้องนะครับผม ดี เอส แอล อาร์ นะครับ รุ่นผ่านการใช้งานมาแล้ว กี่ปีแล้วพี่ จะแจกให้เลยนะฮะอันนี้นะฮะ อะไรนะ ถามเจ้าของแล้วยังยัง เอาเลยครับ เพลงต่อไปครับ ใครคือผู้โชคดีคนนั้นนะฮะ จะได้กล้องตัวนี้ไปนะครับ เพลงอะไรนะพี่ ผมลืม โอเค วันนี้นะครับ มากันเป็นคู่ ก็ต้องมาตามหาคู่กันสักหน่อยนะฮะ ข้างหลังมองไม่เห็นเลยฮะ วันนี้ใครมากับแฟนบ้างฮะ มีฮะ มีใครมากับแฟนไหมฮะ รักที่เห็นที่พบก็มีอยู่จริง รักที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริง อยู่ที่ว่าใครจะทานต้านไหว ส่วนตัวฉันขอแค่เพียงคนมีใจ ผ่านมาแล้วอยู่ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งไป อ๋อ ฉันเชื่อว่ารักที่แท้ต้องมีที่มา ฉันเชื่อว่ารักทุกรักต้องมีเหตุการณ์ อาจจะดูเป็นบังเอิญสุดยอดเลย เธอเชื่อไหม เรื่องหัวใจ อ๋อรู้งานรู้งานข้างหลังรู้งาน เรื่องแบบนี้ต้องขอเวลาแค่นานทุกคนเอาขอสักคนที่มี อยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรัก Oh I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม เธออยู่ตรงที่ใด โอ้โอ้ อย่าเพิ่งลงนะถ้าได้ยินแล้วก็ขอให้รีบเข้ามาถ้าได้ยินแล้วก็ขอให้โบกมือไว้ อย่ามือลงตอนนี้จะได้ไหมเธอเชื่อไหม เรื่องหัวใจที่ตรงกัน เธอเชื่อไหมว่ารักของฉันเอานั้นมีจริงเอาขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ไหนโอ้แถวนี้ไม่มีคนเลยสบายมาก โอ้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  โอ้โหหน้าตาดีด้วยแล้วยังให้ความร่วมมือดีอีกนะฮะ ข้างหลังหน้าตาดีกันใช่ไหมฮะ ใครหน้าตาดีชูมือสูงๆให้ดูหน่อยนะฮะ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอย่างเงียบดิข้างหน้าอย่างเงียบดิ โอ้ อีกทีนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากวันนี้เริ่มเอ็กซ์ไซส์ร่างกายกันแล้วนะฮะ ท่อนขายคือท่อนฮุกนี่ผมหวังว่าทุกคนจะช่วยกันร้องนะ เอาขอสักคนที่มี มาเอาความรักฉันไป Oh, oh I just wanna be there เธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด Oh, oh ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด อ้าวอย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งเอาลง ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วย สุดยอด